เบิกถาคอเขามาไม่เท่าก็ได้
อืม
โอ้ย
ไปโลด
อืม
อืม
ว่าสิไปหรือบ่ไปนี่ใส่มาแฉมาเบิ่งล่ะตีคนเบิ่ง
เออนะสิมาครึ่งใส่อยู่นี่เนาะ
สิว่าคุณจะแม่นเฒ่านี่เบิ่งน่ะ
เออเออ
หัว
เอามื้อนี้บ่าวสุกเพิ่นกามาหาแม่เฒ่ากับเสาเข็มอีเนาะมื้อนี้เนาะเออเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เอามาแล้ว เออมาขอโทษร้านแล้วขอขมาละ
เออมาขอโทษเราที่ว่าเฮ็ดมื้อนั้นหั่นบ่โอ
อันนี้แหละเอาชิ้นพื้นแพรวาแล้วมาละ
้ อืมอืมเพิ่นสิฮับอยู่บ่
โอ้ย ครับแล้ว
เบิ่งผู้เฮ็ดใส่แม่เฒ่าบ่
เอาไม่ได้ดอกมันตก
บ่เอ้า
เอออันนี้นะเอ้ยมาขอมันอีแม่ได้มันนี้มันนั้นโอ้ยบอกแหงสลับ
อืม แล้วสิให้อภัยอีบ่
เอ้ยใครอะไรนะเอ้ย
เออเอ้า ขอขมาเล่า
มือกูตาแล้ว
เบิกถาขอขมาไม่เฒ่าก็ได้
อืม
โอ้ยอืม
อันนี้แบบเอ้ยลูกขอโทษด้วยมันนะ
อืม
แน่เราบ่สน
แม่เฒ่าบ่หับเอาเฮ็ดจังได๋บัดนี้
อืม เราบ่สน
แม่เฒ่าหายแห้งแล้วได้ฮะ
มา
อืม
บ่บ่ฮับเอาดอกไป
อืม
อืม
เอาเงินมาโลด
อืม
น้อแม่
เอ้ย
เออ
บ่ฮับบ่เอา
อันนี้
มีแต่เอาเงินมา
เอ้ย ไม่ได้จะแต่งเงิน
บ่ฮับบ่ให้อภัย
อืม
อืมบ่แห้งโพดเนาะ
อืม
เราแห้งโพดมื้อนั้นครึ่งใส่แม่เฒ่าอีก
อ่า จะได้สิตีเอาไปเฒ่า
เออ
อันนั้นเอ้ยขอโทษนะเหมือนนั้นเอ้ย
บ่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 เอาบ่เอา
เออ
จัดมา
บ่บ่เอาบ่เอา
อืมเด้เริ่มแล้ว
บ่รับ
อืม
นี่บ่รับ
สิมาแต่ขอเขามาซื่อๆบ่มื้อนี้หั่นบ่
เอ้ยมันเออมันลมกับกระดองนะ
เออล้มเรื่องกระดองอีกเออ แต่เราบ่ฮับเอาแล้วนี่ฮะ อืม
บอกให้ได้อีก
หน้าเราก็บ่แนมล่ะ
เอ้ยอันพอรุดแล้วก็ตอนนำสองห้าสิบล้านนี่แหละ
เออ
บ่ได้ คันได้ซ้ำเว้าจังมาคันบ่ได้บ่มา มาก็บ่รับ
เอ้ย รุดแนะนำไหมเอ้ย
ซ้ำร้อยล้านซ้ำเว้าจังมาเด้อ
เออบันันลูกโทรหาหมูกูมือกูมือ
คันบ่มีร้อยล้านยังบ่แล้วบ่ต้องมา
อืม
มาก็บ่รับ
อืม
อันนี้ได้เอาอันนี้ไปรุนเอาร้อยล้านบูน คุณเอานะอันนี้โอ้
มันบ่ได้เด้จ้ะมันบ่ได้
บ่
เออ
เด้จ้ะ
บ่เอา
เฮ็ดจะได้ก็บ่เอาเนาะ
ข้อยบอกจะได้มีได้เจ้าจังมาร้อยล้านจังมา
อืม
เอ้ยมาลูกสาวโทรหาหมูกูมือกูมือเอ
ร้อยทองสองบาท กล้วยสองโตงอ้สอง
ย
เออไปโทรหาเจ้า
โต ให้ไปห้องไปหาเท่าใดปีเท่าใดเดือนใดจังมาแต่งจังมาขอจะให้
อืม อืม
ถ้าบ่ได้บ่ต้องมา
แต่ว่ารุดบ่ได้เนาะเออ
บ่ได้ ของขาดไว้ทำนั้นนะ
อืม
บ่ได้
อืมมาขอโทษขออภัยก็บ่ให้
บ่ได้
เอ
อภัย
้
บ่
ย
เออแม่เฒ่าเครียดแห้งล่ะ
เออว่าคักว่าคือแต่
ห่วย
อืม
เนี่ยนั่นแล้วมัน เนาะคนเบาเดือนใดก็คำนั้นเด้อไม่เท่าตัวเนี่ย
อืมคำใดคำนั้นได้
อืม
คำใดคำนั้นไหน
ผิดคำเว้าบ่ได้
พี่คำมันใด
เออ
ใครคำนั้นนะมาลวนมามื่นก็รับมื่นนี่โลด
เออ
มามื้อแลงก็รับมื้อแลง
อืม ทำอะไรมามา มาก็เบา
อืม
เอ้ย
ทำแม่เบา
ฮะ
อันนี้โอ้สามารถจะเฮือนโอ้แต่งคาถามาแต่บาน
อืมผู้อุตส่าห์แต่งตัวหล่อมาสิสุด
เต็มสุด เต็ม
โอ้ยมันนั้น
ขาวมามื้อนี้ เออเพิ่นแม่เฒ่าก็บ่อยากแนมหนหน้าเพิ่นได้มื้อนี้เออ
อาจจะมันยิ้มนะฉันบอกมาไปช่วยมันยิ้มนะ
บ่บ่
อืม
บ่ได้นิ้ว
อืม บ่ฮับเจจะได้บ่ฮับสิเอาเมื่อบ่บัดนี้
เอ้ย
เมื่อ
บไดิงอดอกสำนี
เออ
เออ
ถ้าได้จังมาคือก็บอกกันก็บ่ได้บ่มา
โห
ทำเบาหันมามามือนี่ก็รับคนได้ทำนั้น
อืม
เอ้ยกระดอกลอยหลุดกับบหลุด
บ่รุดรุดบ่ได้
เอ้ยหนึ่งกีบหนึ่งกักกับบหลุด
บ่รุดบ่ได้
เอ้ย
บอกไปละคือบ่ได้รุด
เออเออ
ไอ้บรรลุสาวมันก็จะไปหาจมูก
บ่ได้ไป
เออ
ไผมาหาไผเนาะ
มันไป
เออจะไปมาไผ
เออ
ไปมันไปดอกไปคนสิผูกไว้กับมันไปก็ดี
เอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ลอยไปหาเห่า
เออ
บ่ได้ไปดอกผูกไว้
อย่าหัวนะกระดอกบรุษอย่ามาหัว
ห่วยบ่ได้รุดได้แล้วของเราแล้วเรากำได้กำนั้นโลด
เออ เออ
รุดบ่ได้รุดบ่ได้
โอ้ยประดัน
รุดบ่ได้
มหาศาที่ซบแดงเป็นเวินอยู่
ห่วย ตายแล้วเว้ย้
เอ ย
เออ
คนอยากสวยอยากงามเนาะเฒ่าก็ยังอยากงามเลยเด้อ
เออเออ
กระดองร้อยหนึ่งกับบรุษ
โอ้ บ่รุดบ่ได้
เอ้ยเบิ่งลูกกัน
ของจำนั่นล่ะ
ลูกเป็นหยัง
จำนั่น
อืม
ลูกเป็นหยัง
ดูข่อยก็งามเลยแต่ว่ามันขี้ลายบ่นี่ยังยังเป็นผัวบ่เนี่ย
เออ จะว่าขี้ไล่ว่าหุ่นก็บ่ดี
อืม
อืมหุ่นก็ใหญ่กว่าแม่อีกสัก
ไม่ได้เจ้าบ่เบาเศร้าลูกเบาสู้แล้วแตกโตใส่สุดขาวมากมื้อนี้
อืม คน ได้หุ่นได้ห้อยสัก
เออเออ
โอ้ยจะเป็นนะ
อืม
ๆเออ
โอ้ ไว้
เป็นตาหางแล้วก็เหยียบได้
ขอยันเหยียบแว่นเจ้า
เออ
ยันเหยียบแว่นเจ้าเอาไปเลยแว่นเจ้า
เออ
เออเนี่ยบ่บ่บ่สู้เรายายมีเท้าเอาแหวะเราบ่หยาดเรา
จะได้เฮ็ดกันไปเท่านี้จะได้หวาน
เออ
ไปที่รุดรุดได้มันจะเจ็บ
เหลือแต่ว่ามาขอ
บ่ได้บ่
เออ
ขมา
ได้บ่ได้บ่ได้เจ็บก็เจ็บปวดก็ปวด
เอ้ย น้องหมาทุกใจดอกเทกับ
เออ
อ่า
หองเออจะเป็นนะ
ไปโลด
อืม
ไม่เท่าตัวนี้แห่งบริยานคนนั่น
มาขอขมาแม่เฒ่าภาษีมันตีแม่เฒ่าอีก
เออ เศร้าโลด
เออ
เมื่อก็ว่าเมื่อโลดก็จะได้ร้อยล้านมามื้ออื่นนี่ก็กว่ากะลาบ
อืม
คำอะไรข่อยบ่ลาบจำข่อยว่า
อืม
ไปโลดนะ เมื่อโลด เมื่อเขาบ่ได้บ่ต้องมาบาดนี้เมื่อโลด
โอ้เป็นไง เกินสองบาทเลยเด้อ
เขาบ่ได้ซ้ำนั้นบ่ต้องมา
อืมอืม
ไปมาหลายเทื่อเด้อมาเทื่อเดียวนี่เศร้าเด้อคำเขาบ่ได้จำเศร้าโลด
เออบ่ต้องมารูดอีกเนาะ
อืมบ่ต้องมาบ่ต้องมาต่อมาโอม
โอ้ย
เอาเอา
บอกเท่าใดเท่านั้นแล้วไปโลด
อืม
อืม
ว่าสิไปหรือบ่ไปนี่ใส่มาแฉมาเบิ่งล่ะตีคนเบิ่ง
เออนะสิมาครึ่งใส่อยู่นี่เนาะ
ที่ว่าคุณจะแม่นเฒ่านี่เบิ่งน่ะ
เออเออ
โอ้ยพ่อ
หัว
เอา
เนี่ยเนี่ยข้ามเฮียนะ
บริยานได้ทำเคยนี่
ข้ามเฮีย
เออ
นั่น
สับร้านเคยนี่บ่ย่านหรอกเนาะ
ไปโลด หัว
ลูกเคยนี่
ไอ้เฒ่าตัวนี้บริยานคนเด้อสิบอกให้เด้อ
เออ แม่แม่เฒ่าครึ่งใส่ได้บัดนี้
เออเบิ่งหน้าไม่เฒ่ากับหลานเคยไปตีกันตักเบิ่ง
เออ
จัดโหลดแม่จัดโหลด
เอา เออ
เอ้ยฉันเฮียซื้อดอกหนึ่งอ่ะเอ้ย
จักมัดเลยแม่
เออ
เออ
ไปโลดเขาบ่ได้บ่ต้องมา
มามาขอโทษบัดนี้บ่เพิ่นบ่ให้มาใกล้จักเทื่อดอกบ่าวสุกเอ้ย
บ่บ่เพิ่นให้มาไกลแล้วบัดนี้
เห็นได้บ้านนี้
เออโห ถือเกะ
เอาเงินมาเลยเด้อเขาอยากได้อีหยัง
เออโห
มาโลดร้อยล้านมือนี่ให้แต่งโลด
ย่างเมื่อนะ เออ
โอ้ยทำไมเนี่ยมา
บ่ได้ยาก ร้อยล้านมาโลด
ยังมาขึ้นอยู่แล้วเอาในนะจังมา
เออ เออ บัดสุดสุดนั้นแม่เฒ่าแล่นใส่สุดนั้นลูกเคยแล่นใส่แม่เฒ่าแม่เฒ่าแล่นใส่ได้สุดนี่พู
เอ้ยมาขึ้นกระบอก บ่คือคือเกิดไปนะบ่ได้จะได้เงินร้อยล้านเอ้ย
โอ้ยกัน
เออ
เออ
เพื่อนชื่น
เออ
กันเปื่อนพ้นลิ้น
เกือบยังก็มี ถ้าใจเกือบย่องไม่ใช่เกือบย่องเต้นให้เบิ่ง
เออเออ
นี่
เออแล้วเราสิเตะใน
เออ
เจ้า
เบิ่งละ
เต้นให้เบิ่งก็ได้
ยาเจ้ายากับแม่ข่อย
เออ
เออที่เมื่อไหร่เออใส่เออใส่เออ
ไปรถนะไปเอื้อนดอกไปรถ
เจ้าและสิเมื่อยังกลับมาเนาะ
อืมบ่ฮ้อนแดดว่าฝ่าเมื่อ
เฮ้ย
เหรอ
อืม ไม่เท่าไรเมื่อละ
อืมคักคักคัก
เออ มา
น่ะ
เออที่เขียดคักบัดเนาะ
ขอรุดขาดองเนาะ